เห็นไหมกูแพ้มึงแต่จริงกูไม่แพ้มึงหรอกสไนอ่ะ
เอาละ
มันต้องมีจุดซุ่มดิเฮียมึงก็
ไม่เกี่ยวอ่ะ เออเออมึงก็เออชนะก็ชนะจบไปเหี้ย
ทาง
อยากชนะมากก็ชนะไปเหี้ยกูเบื่อ
หลังจากที่ ไปเยี่ยว แล้วก็ ไปทุ่มคริส
เอาเป็นวินเหรอวะเฮียเค
ว่า
เออ
ดูเยอะ
กูเพิ่งรู้มา
กูเพิ่งรู้อ่ะ
เคยทำเดี่ยว 3 ครั้ง
กูก็บอกอยู่เป็นวิน
จบตอนนี้กูจะตัดคลิปแล้วนะ
พอ
เออแต่มึง
ไม่รู้เหมือนกันมันเกิดจาก
แล้วมึงจะเลิกเล่นยังไง
ตามเวรตามกันเถอะเออกูไม่อยากเล่นกับมึงละ
การกดดันตัวเองเวลาคนดูเยอะแล้วกดดัน กดดันมาก เป็นอย่างส่วนใหญ่แชทจะไม่ค่อยทำให้ผม
ชิววะ
เชียเชียเชีย
มันแบบประสาทแดกเท่าคนดูเยอะ
จอกไอ้เหี้ย
เป็นคนชอบ
เออกูก็จอกโทษแล้วกันที่กูก็จอก
เออ
คนดูเยอะแล้วมัน ไม่ประสาทจะแดก มันรู้ว่าแบบว่ามันแบบเราต้องขอบคุณ 5,000 คำไปด้วย
อุ้ยหัว มึงเล็งหัวนี่หว่า
เลยชอบคนดูน้อยๆแล้วให้คนดูเพิ่มทีหลังจากย้อนหลังนะ ผมเลยค่อนข้างอยากให้ตัวเดี่ยวเลย
มาเดี๋ยว
exclusive มากคือผมชอบให้เดี่ยวตัวเองเป็น exclusive มากๆนะ
มึงขอ10 นาทีโทรแป๊บหนึ่งเที่ยเลยนะ
เพราะว่า เหมือนแบบ
โทรแป๊บหนึ่งครับผม
เหมือนเวลาเราเดี่ยว เราเยอะใช่ไหมคนก็จะเยอะตาม คาดหวัง
แตก
โอ้ยแม่งโทรมาอีก ใครโทรมาวะ
อ้างที่ไหน
นะอ่ากูอ้างเออกูอ้างจบไอ้เหี้ยกูอ้างโอเคเพื่อน กูอ้างคงไม่เป็นไรหรอกมั้งกูก็จอกเนี่ย กูก็จอกแล้วเพื่อนเนาะกูอ้างอะ
แตก เออ
โทษแล้วกันที่กูอ้างเลย
เออ
อะไรนะ
ก็
เออ
ใจคอ ใครใจคอไม่ดีวะ
เออปล่อยมันเถอะ เออกูเห็นครับบ้านผมก็ฝนตกไอ้หนู
แตก
บ้านผมก็ฝนตกเหมือนกัน
ลูกซองสู้กูไม่ได้จริงๆ
เออฝนตกเหมือนกันเนี่ย เออไอ้เหี้ยหมดไอ้เหี้ยอะไรเดี๋ยวแม่ง ไปเถอะ
อุ้ย
เออจานแดงเออ ปิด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  เออได้ยินไหมเนี่ย กูไม่มีสมาธิละ โป่งโป่ง
โป้ง
โป่งโป่ง
โป้งโป้งอุ้ย
โป่ง
เรียบร้อย นำมาสัพพะตระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสัมมาสัมพุทธัสสะ
<laughs> ไหนบอกไม่ตึงไงมึงต้องสวดมนต์เลยอะ
กูต้องใช้วิชาแล้ววะ กูไม่ดันเลยสัตว์กูดันตลอดเลยที่กูเล่นไปเนี่ยกูลึงแพ้มึงอะ
เออเออเออไม่เกี่ยวอ่ะไม่เกี่ยวอ่ะกูว่าดันนะ
มึงดันมาดิ มึงก็ดันมาดิ ดันมาดิครับดันมาดิครับ
เออ1-1กัน
อุ้ย
เออแค่นี้แหละเพื่อนกูว่าละ กูแพ้กูแพ้เพื่อนกูแพ้